ลองชิมดูค่ะ มาเกือบบ่ทัน <laughs> มาเกือบบ่ทันพี่น้อง ลองชิมดู เปรี้ยว ว่าจะไปเฮ็ดแกงเทโพค่ะ เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าจะเดี๋ยวไปมึงอยู่ใน YouTube เนาะ มึงวิธีเฮ็ด น้ำลายแตก <coughs> น้ำลายแตกค่ะ น้ำลายแตก อืม ส้ม เปรี้ยว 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 กินคล้ายๆผักปังเฮาเว้ย แต่ว่ากินแบบ บ่ค่อยแห้งบ่ค่อยฉุนปานใด แต่ว่าก็เป็นเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆผักปังเฮาจักหน่อยหนึ่ง ไส้เพิ่นก็จะเป็นแบบโกนๆ อื้อ แซ่บอยู่ อืม ส้ม <laughs> เอาอีกสักยอด เอาอีกจักยอดหนึ่งค่ะ ว่าจะกินอยู่ป่าค่ะ ว่าจะกินอยู่ป่าไอ้ ป่าผักบุ้งฝรั่งแหละ แต่ว่ายุงหลายค่ะพี่น้อง ยุงหลาย ส้ม อืม เดี๋ยวกลับไปเขาจะ เขาจะเฮ็ดแกงส้มค่ะพี่น้อง บ่แม่นแกงส้ม แกงเทโพ ใส่หมูสามชั้นเนาะ นี่ค่ะเราได้มา นี่ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ยุงหลายหลายอยู่ป่า ช่วงที่มาเอาปลากับเพิ่นเนาะ พี่สาวอยู่นี่แหละค่ะ เพิ่น บ้านเพิ่นค่ะ นี่ ตรงที่เขามาเอาปลา ปลาหลากค่ะพี่น้อง เขาก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ อาทิตย์ที่แล้วบ่ที่มาเอาปลา เพิ่นบอกว่า ผักบุ้งฝรั่งกำลังแบบงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้งบ่มีเวลามาเอา แต่ว่าก็พอเก็บกินได้อยู่ค่ะ ผักบุ้งฝรั่งค่ะ จะเอาไปแกงเทโพค่ะ อยากกินมาพี่น้องพุ่น งามคัก บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ